กาละแมกับเพื่อนสนิทค่ะที่เป็นฝรั่งเรียกได้ว่ากาละแมออกมาเล่ากลางรายการแบบเขินๆนะคะมีมหาเศรษฐีติดอันดับโลกเนี่ยมาจีบตอนไปฝรั่งเศสเผยครูเล่นสกีเป็นคิวปิดสื่อรักค่ะสร้างความฮือฮาทั้งรายการเลยทีเดียวเมื่อพิธีกรสาวอย่างกาละแมพัชรศรีเบญจมาศเปิดเผยเรื่องราวสุดมุ้งมิ้งของโลกสดใสเป็นสีชมพูไปเลยรายการแฉ GMM 25 มีทางด้านของมดดำน็อตและแจ็คแฟนฉันเป็นพิธีกรค่ะเจ้าตัวก็บอกว่าเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสได้มีการเล่นสกีด้วยนะแล้วก็หากใครติดตามใน IG เห็นได้ว่าภาพของเธอที่เล่นสกีนั้นก็เล่นกันอย่างสนุกสนานมีครูมาให้คำแนะนำค่ะระหว่างที่เรียนคอร์สเล่นสกีนั้นก็มีเรื่องราวที่ทำให้เธอหัวใจสั่นแบบรัวๆเมื่อมีมหาเศรษฐีติดอันดับโลกอยากรู้จักและขอนัดทานข้าวด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นจากการที่ครูสอนสกีเนี่ยเข้าไปสอนผู้ชายคนนี้ในช่วงเช้าเขาก็ได้บรรยายถึงดิฉันคือ เขาเนี่ยอยากจะรู้จักและอยากจะนัดทานข้าวด้วยเขาก็กลัวแบบว่าถ่ายรูปไปให้ผู้ชายคนนี้ดูเราก็ไปเพราะไม่ได้เสียหายเพราะคนก็เยอะแยะแล้วเราก็ถามชื่อเขาไปจะเรียกถูกปรากฏว่าเขาชื่อว่าเซิร์ชแล้วเราก็ตกใจเพราะว่าชื่อเขานั้นติดอันดับมหาเศรษฐีของโลกด้วยแต่เราก็เป็นเพื่อนกันปกติเขาก็บอกว่าเราสวยถึงปุ๊บคือด้วยธรรมเนียมฝรั่งเศสจะมีการจุ๊บแก้มซ้ายและขวาแค่2ทีก็น่าจะพอแล้วแต่เขาเองก็ปาเข้าไปเป็น10ทีเลยนะเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับหญิงไทยนะคะอยู่เมืองไทยเราอาจจะงั้นๆแต่อยู่ที่นั่นเนี่ยคุณเป็นของหายากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ